คลิปนี้เราดูอำเภอลองจังหวัดแพร่นะครับ นี้เราแยกมาจากถนนหมายเลข 11 ก็คือเส้น แพร่ลำปาง ตัวนี้จะ เป็นทางลัด อำเภอลองเข้าได้หลายทาง เข้าจากทาง อำเภอเมืองแพร่ก็ได้ หรือจากเส้นนี้ก็ได้นะครับหมายเลข 11 ตรงนี้เข้าไปนะครับ หลายคนอาจจะสับสนเพราะ จังหวัดแพร่มีอำเภอชื่อคล้ายๆกันก็คือ อำเภอสองนะครับนู่นอยู่แถวร้องกวางนู่นนะครับ อันนี้อำเภอลองนะครับ อำเภอลอง อำเภอลองก็อยู่ติดทางแม่ทะ ลำปาง หมู่บ้านก็จะเป็นหมู่บ้าน สไตล์ติดกันครับทางเหนือหมู่บ้านจะติดกันเป็นกลุ่ม แล้วก็ มีภูเขาล้อมรอบมีนาอยู่ ท้ายหรือกลางหมู่บ้านนะครับ อันนี้จะเป็นเส้นทางที่คนไม่ได้ ใช้กันยกเว้นคนท้องพื้นที่นะครับ ก็มาดูนะครับอำเภอลองนะครับ นี่นะครับ เส้นนี้เป็นเส้นหนึ่งที่คนไม่ค่อยได้มาก็มารีวิวให้ดู จากแยก ถ้าเรามาจากเด่นชัย แล้วก็เลี้ยวขวา เข้ามานะครับจะทะลุอำเภอลอง นี่เป็นชุมชนเก่าแก่นะครับ อำเภอลองนี่เป็นอำเภอเก่าแก่ ดูบ้านก็รู้ครับแล้วก็ ป่าไม้ยังคงมีเหมือนเดิม ถ้าเราคิดถึงแพร่เราก็จะรู้จักว่าเมืองแห่งป่าไม้ เมื่อก่อนกรมป่าไม้มีโรงเรียนป่าไม้ที่จังหวัดแพร่นะครับ วันนี้ก็ เราเข้ากลางหมู่บ้าน เข้ามาเรื่อยๆตรงนี้ประมาณ12 กิโลครับจากถนนหมายเลข 11เข้าตัว อำเภอลอง นี่ครับสไตล์บรรยากาศทางเหนือบ้านทางเหนือ ขวาก็เป็นนานะครับนี่นาจะสวยมากครับ นาทางเหนือจะสวยมากเพราะมีนาแล้วก็อยู่ระหว่างภูเขาไว้ง่าย มีโรงเรียนบ้านแม่ปาน โอ้โรงเรียนบ้านแม่ปาน นี่ครับบรรยากาศบ้าน ทางเหนือก็ประมาณนี้เลยครับ คนจะอยู่หนาแน่นอยู่เป็นกลุ่ม บ้านแม่ปาน ห้วยแม่ปาน มีการ ตาก ตอกนะครับต่อคือ ที่ ไม้ไผ่ที่มีการ เอามาทำเป็นที่มัดข้าว ผ่านบ้านแม่ปานมา ก็ยังมีหมู่บ้าน เรื่อยๆนะครับ อันนี้เส้น2015นะครับแพร่พร2015พรก็ย่อมาจากแพร่นะครับ2015ก็เป็นเส้นทางหลวงชนบท หลายทางก็ไม่มีนะครับแต่ว่าถนนก็เรียบร้อย ไม่ค่อยมีหลุม เนี่ยครับ บ้านก็อยู่หนาแน่นครับ แพร่เป็นเมืองที่ ถ้าใครชอบภูเขาป่าไม้นี่แพร่นี่ใช่เลย ป่าสวยมากครับตรงนี้เหมาะสำหรับ ขี่ชมธรรมชาติหรือ ป่าเขานะครับ นี่สไตล์บ้านบรรยากาศชนบททางภาคเหนือเลยครับ จังหวัดก็มีประมาณนี้ อาจจะเยอะบ้านก็จะติดกัน ถนนก็ผ่านล่องเขา เป็นเส้นทางที่มาครั้งแรกเหมือนกัน ขับผ่านเส้นหมายเลข11บ่อยครับ แต่ไม่เคย แวะใช้เส้นนี้หรือไปอำเภอลอง ก็ไปทางผ่านทางแพร่เป็นหลัก เส้นลัดนี้ไม่เคยมา นี้เส้นพร2015นะครับ แม่น้ำยม อันนี้เราผ่านแม่น้ำยมนะครับ แม่น้ำยม โอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่ เป็นเส้นทางที่ แปลกตานะครับ อาจจะไม่มีใครเคยรีวิว เส้นพร2015แยกมาจากหมายเลข11แพร่ลำปางนะครับ ก็ดูให้เกิดกันก็ เส้นนี้ส่วนใหญ่เป็นป่าเขาสลับกับนา ที่แพร่นี่ไม่ค่อยมีนี่นะครับ ไม่ค่อยมี ยางพารา นะครับส่วนใหญ่ไปทำไร่ทำนาแล้วทำข้าวโพด หลักคือทำข้าวโพดนะครับ ขับผ่านมาเป็นหลายกิโลแล้วครับ ก็ยังไม่เจอสวนป่ายางพาราเลย นี่เป็นป่า ไม้สัก ป่าไม้สักถนนก็ไม่ชันมากหรอกครับ เนี่ยไม้สัก กับไม้เบญจพรรณอื่นๆ สักแพร่สักลำปางสักเชียงใหม่นี่เป็นสักคุณภาพดี เมื่อก่อนนี้ประเทศอังกฤษ ก็ให้พระพวกพม่าชาวพม่ามาเป็น ทำบริษัททำไม้ อันนี้ก็แม่น้ำ เราเรียบแม่น้ำไปนะครับ แม่น้ำยมนะครับนี่ ทางก็คงเรียบ สบายมีหลุมไม่มีเลยครับแต่มันไม่มีหลายทางนั่นเองเพราะคนใช้น้อย นะครับใช้คนเฉพาะคนพื้นที่ ที่เดินทางออกมาจะไปแพร่ หรือจะไปลำปางอาจจะใช้เส้นนี้ก็ได้ หรือใช้อีกเส้นหนึ่งก็ได้ไปได้หลายทางนะครับ เส้น2015นี่ก็เป็นเส้น เฉพาะคนพื้นที่อะครับที่ ใช้นะครับ เราต้องผ่านโรงเรียนอะไรสักที่นี่ วิทยาลัยการอาชีพรองโอ้ใหญ่นะมีวิทยาลัยการอาชีพด้วย ใหญ่ใช้ได้นะครับวิทยาลัยการอาชีพรองเนี่ยโอ้ เทศบาลตำบลแม่ลานนาโอ้โห เทศบาลนะครับ วัดดอยแก้ว วัดดอยแก้ว ก็ใกล้ตัวอำเภอแล้วครับ นี่คือห้วยแม่ลานนะครับที่เราข้ามสะพานห้วยแม่ลาน ข้างหลังก็เป็นภูเขาแล้วครับ อำเภอลองนี่อำเภอลอง อันนี้มาครั้งที่สองแต่เส้น ยังไม่เคยมานะครับ เคยใช้แต่ถนนแพร่ลองนะครับ บ้านคนก็เยอะนะครับอำเภอลอง ที่สำคัญคือป่านะครับป่าสัก นี่ อำเภอลอง บ้านดอนมูล ภาพอาจจะไม่ใสนะครับ เพราะว่าวันนี้ครึ้มนะครับ อุณหภูมิ 29 องศา แต่แดดไม่ค่อยมีนะครับ เริ่มเข้าตัวอำเภอแล้วครับ นี่ตัวอำเภอที่แท้จริง ของอำเภอลองจังหวัดแพร่โอ้บ้านสวยงามครับ บ้านไม้สักดูเสาแต่ละต้นแล้วก็ประดับสวยงาม กำลังขี่ไปเรื่อยนะครับ โอ้ชุมชนหนาแน่นนะครับอำเภอลอง ถือว่าคนอยู่เยอะครับดูบ้านรั้วติดๆกันเลยครับ นี่ครับโอ้โห เป็นอำเภอที่ใหญ่ครับ ดูเนี่ยโอ้โหบ้านเยอะมากครับ ชุมชนนี่สุดยอดครับ หนาแน่นครับ ลองขี่ไปเรื่อยนะครับเราจะไม่ผ่านตลาด ขี่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องรถในซอยนะครับ หลักการของตัวเองง่ายคือขี่ตรงอย่างเดียว เราว่าชุมชนอยู่ด้านซ้ายนะครับ โอ้เราขี่ผ่านอำเภอจนได้นะครับ นี่ครับอำเภอ ลอง ที่ว่าการอำเภอลองนะครับ สุดท้ายจะมาตันตรงนี้นะครับที่อำเภอ นี่ครับ ทางตัน วันนี้วัน เสาร์นะครับ ราชการไม่เปิดนะครับ ก็จะเลี้ยวขวาข้างหน้านะครับไปดู ชุมชนอาจจะเลี้ยวด้านขวา ชุมชนหนาแน่นมากครับ ดูลักษณะบ้านห้องแถวนี่เป็น สไตล์เมื่อ60 ปีที่แล้วนะครับนี่เหมือนเชียงคานเลยครับ ด้านซ้ายนะครับเนี่ย ข้างล่างปูนข้างบนเป็นไม้นะครับ เอกลักษณ์คล้ายๆทางเหนือทั่วๆไปชุมชนเก่าๆกับ ทางเชียงคานก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ ไม้ทำเป็นไม้สักครับน่าจะทน นะครับนี่ก็น่าจะเข้าตลาดแล้วครับ นี่ครับ นี่เป็นชุมชนนะครับ ดูสังเกตจากธนาคารได้ มีธนาคารกรุงไทย นี่ครับโอ้ เป็นเมืองเก่าคล้ายๆ ผมว่าคล้ายๆเชียงคานนะครับดูพระลักษณะบ้านอะไรเนี่ย เพียงแต่ไม่มีแม่น้ำโขงนั่นเองนะครับ ดูครับอำเภอลอง เนี่ยครับเป็นกลางเส้นกลางแล้วครับ แยกเมื่อกี้ซ้ายไปเด่นชัยขวาไปลำปางครับ นี่โรงเรียนอนุบาลบ้านห้วยอ้อ ทางนี้ก็คือบ้านห้วยอ้อนะครับ ก็ เป็นจุดที่ มีลำน้ำ เป็นเมืองที่มีมานานแล้วครับ ดูแล้วอำเภอลองนะครับ ดูอาคารดูชุมชนดูความหนาแน่น นี่มีมานานแล้วครับ ไม่ธรรมดาแล้วก็ ผมเพิ่งเมื่อก่อนขับรถผ่านเฉยๆครับ อันนี้ผ่ากลางเมืองให้ดูก็โอ้โห ตะลึงในความ ใหญ่นะครับ นี่ก็เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งเหมือนกันที่ ข้างหลังก็คือเข้ากับตัวเมืองแพร่นี่มาสามแยก ตรงอุทยานอุทยานเวียงโกไสยนะครับ นี่บ้านใหม่พัฒนา สรุปง่ายๆว่าอำเภอลองเนี่ย ถึงแม้จะไม่มีตึกรามบ้านช่อง สมัยใหม่เยอะแยะแต่จริงๆแล้ว ชุมชนใหญ่มากนะครับแล้วก็เป็นชุมชนโบราณเก่าแก่ ดูจากบ้านจากอะไรเป็นชุมชนที่ใหญ่แล้วก็ บ้านสวยชอบที่นี่คือบ้านสวยครับบ้านไม้สัก สวยนะครับ นี่ตำบลหัวทุ่งนะครับ ตำบลหัวทุ่งอำเภอลอง อ๋อเป็นตำบลใหญ่เหมือนกันนะครับ ดูลักษณะบ้านลักษณะอะไรทางแพร่นี่ ร่ำรวยด้าน ไม้สัก ดูบ้านดูซุ้มดูวัดก็สุดยอดครับ นี่ ก็เป็นชุมชนเยอะนะครับอำเภอลองเนี่ยโอ้เป็นชุมชนใหญ่ กระจายความเจริญกระจายทั่วถึงครับ ดูบ้านก็แต่ละหลังนี่ไม้สัก ทั้งนั้นแหละครับ แต่บ้านสัก40 ปีที่แล้วนี่ก็เป็นส่วนใหญ่เป็นไม้สัก โรงเรียนบ้านไผ่ล้อม อันนี้ก็น่าจะบ้านไผ่ล้อมนะครับ อำเภอลองใหญ่กว่าที่คิดครับ แล้วชุมชนมีมานาน ลักษณะบ้านเรือนเรียบร้อยนะครับ มีรั้วมีปลูกต้นไม้มีโอ้ ถือว่า เนี่ยครับดูบ้านดูครับ บางอำเภอใหญ่เฉพาะตัวอำเภอนะครับด้านนอกไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ อำเภอลองนี่ใหญ่ ตัวอำเภอไม่ใหญ่มากแต่ข้างด้านนอกนี่ก็ถือว่า บ้านเรือนนี่สุดยอดครับ บ้านหลังใหญ่ๆทั้งนั้นแหละครับแล้วก็ ปลูกแต่ส่วนใหญ่ก็จะปลูกมานานนะครับ 40-50 ปี นะครับ ก็ยังมีเรื่อยๆนะครับเนี่ยโอ้ เนี่ยคิดว่าจะ ชุมชนจะหมดแล้วก็ไม่หมดนะครับก็ความเจริญก็มาเรื่อยๆครับ อำเภอลองนี่โอ้ ถนนสะอาดโอ้สะอาดครับสะอาด เป็นระเบียบสะอาดครับ ถ้าใครชอบบรรยากาศทางเหนือเก่าๆผมแนะนำอำเภอลองเลยครับ นี่ ก็ นี่บ้านหัวทุ่งนะครับ ชุมชนมีตลาดมีอะไรครับเนี่ย อยากจะยาวหน่อยนะครับตัวนี้ ตำบลหัวทุ่งนะครับอาจจะยาวหน่อยเพราะว่า อยากให้พวก เราที่ยังไม่เคยมาดูนะครับว่า อำเภอลองจังหวัดแพร่เป็นยังไงนะครับ นี่ ก็มาจบถนน หลักแล้วครับ ก็มาชมนะครับสำหรับอำเภอลอง จังหวัดแพร่นะครับแพร่มี2อำเภอที่ชื่อคล้ายๆกัน แต่ห่างกัน 40-50 กิโลนะครับ อันนี้คืออำเภอลองนะครับอยู่ทางด้าน ทิศตะวันตกของแพร่นะครับแพร่อยู่ตรงกลางละ ทิศเหนือขึ้นไปก็คืออำเภอสองนะครับ ก็เอามาให้ชมนะครับสำหรับอำเภอลองจังหวัดแพร่